ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
Wisata Nusantara.
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะมาพบกันอีกครั้งนะคะกับดิฉันค่ะสารีค่ะ
และผมคริสครับ
กับรายการ Wisata Nusantara นะคะรายการที่จะพาท่านผู้ฟังนะคะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศอินโดนีเซียกันนะคะโดยเฉพาะเรื่องของภาษาอินโดนีเซียหรือว่าที่คนอินโดนีเซียเรียกว่า
Wisata Nusantara
Bahasa Indonesia นะคะ Bahasa Indonesia แปลว่าภาษาอินโดนีเซียนะคะแต่ละสัปดาห์ค่ะเราก็จะนำเสนอเรื่องราวของภาษาอินโดนีเซียนะคะมีการสอนภาษาอินโดนีเซียผ่านเรื่องราวของการท่องเที่ยวนะคะฉะนั้นเราก็จะนำเสนอเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะในประเทศอินโดนีเซียนะคะว่ามีที่ไหนบ้างนะคะเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีว่าประเทศอินโดนีเซียนั้นมีพื้นที่ที่ใหญ่มากเลยนะคะเป็นพื้นที่เป็นเกาะเกาะนะคะฉะนั้นแต่ละเกาะเนี่ยก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะหลายๆที่เลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังจะต่อกันจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะจริงๆเป็นคนละที่กันแต่ จะเป็นคล้ายๆเหมือนเกาะที่ถ้าใครพูดถึงเกาะอีกเกาะหนึ่งเขาก็จะนึกถึงเกาะอีกเกาะหนึ่งเช่นกันนะคะก็คือติโดเรกับ Ternate นะคะซึ่งเกาะนี้เนี่ยสองเกาะนี้ก็คืออยู่ใกล้กันนะเหมือนเกาะแฝดกันจริงๆไม่ใช่เกาะแฝดแต่ว่าเวลาคนพูดถึงสองเกาะนี้ก็จะพูดถึงด้วยกันแล้วก็ไปหาหรือว่าไปเยือนกันในทริปเดียวเลยนะคะเพราะว่าห่างกันไม่มากสักเท่าไหร่นะคะคราวที่แล้วเราก็ได้พูดถึงเกาะติโดเรไปแล้วนะคะซึ่งเกาะนี้ก็จะอยู่ตรง โซนหรือว่าตรงพื้นที่ในส่วนของภาคตะวันออกนะคะของประเทศอินโดนีเซียนะคะซึ่งก็จะมีเกาะเด่นๆอยู่ 2-3 เกาะนะคะก็คือเกาะโมลุคัสหรือมาลูกูนะคะเกาะเครื่องเทศที่อาจจะเคยได้ยินกันในเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็เกาะปาปัวนะคะเกาะปาปัวซึ่งเป็นเกาะที่ใหญ่มากนะคะมี2ประเทศด้วยกันที่อยู่ในเกาะปาปัวก็คือประเทศอินโดนีเซียและก็ประเทศปาปัวนิวกินีนั่นเองนะคะส่วนของประเทศอินโดนีเซียจะอยู่ทางด้านตะวันตกนะคะของเกาะนั่นเองนะคะฉะนั้นก็เป็นส่วนของ ภาคตะวันออกของประเทศอินโดนีเซียนะคะเกาะที่จะพูดถึงในสัปดาห์นี้นะคะก็คืออีกเกาะหนึ่งนะคะใกล้ๆกับเกาะติโดเรก็คือเกาะ Ternate ซึ่งเกาะ Ternate นี่หลายครั้งที่เราเคยได้เล่าให้ฟังนะคะสำหรับเกาะ Ternate ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของท่องเที่ยวเองก็ตามหรือว่า เรื่องของวัฒนธรรมก็ตามนะคะเกาะ Ternate เนี่ยหลังๆก็ได้รับความสนใจโดยเฉพาะปีที่แล้วเนี่ยนะคะเพราะว่าปีที่แล้วหรือ2ปีที่แล้วเนี่ยนะคะมีปรากฏการณ์สุริยุปราคาขึ้นนะคะที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนแล้วก็เกิดขึ้นอย่าง สมบูรณ์นะคะสุริยุปราคาเต็มดวงนะคะใน Ternate ฉะนั้นหลายคนนะคะที่เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะเกี่ยวข้องกับดาราศาสตร์อะไรต่างๆเนี่ยก็ได้ไปเยือน Ternate นะคะก็เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นใน Ternate นะคะแล้ววันนี้เราก็จะพูดถึงเรื่อง Ternate กันนะคะเอาละค่ะก็จะเริ่มเหมือนเดิมนะคะเราก็จะนำเสนอเรื่องบทความหนึ่งนะคะแล้วก็เราก็จะดูว่าในบทความเนี่ยมีคำอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะในภาษาอินโดนีเซียอาจจะเริ่มจากดิฉันก่อนนะคะเขาบอกว่าหลังจากที่ข้ามไปที่ Ternate มาแล้วเนี่ยนะคะสถานที่แรกที่สามารถไปเยี่ยมชมได้ก็คือ Batu Angus นะคะซึ่งตั้งอยู่ในเชิงเขาที่เรียกว่า Gamalama นะคะเป็นพื้นที่ที่ในพื้นที่นั้นดูเหมือนไม่ได้อยู่ในโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนอยู่นอกโลกเหมือนอยู่ดาวอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเป็นลักษณะของหินนะคะที่คล้ายๆกับอยู่ในถ้ำนะคะต้องไปดูด้วยตาว่าเป็นลักษณะอย่างไรแต่เขาบอกว่าเหมือนเราอยู่ที่ใดสักแห่งหนึ่งซึ่งไม่ใช่ในโลกนี้นะคะในภาษาอินโดนีเซียนะคะเขาว่าอย่างนี้ค่ะ Setelah menyeberang ke Ternate, lokasi pertama yang bisa didatangi adalah Batu Angus yang terletak di kaki Gunung Gamalama. Kawasan ini terlihat seperti bukan di bumi นะคะ Setelah เนี่ยมันแปลว่าหลังจากนะคะ Setelah menyeberang menyeberang นะคะแปลว่าข้ามเดินข้ามหรือบินข้ามก็ได้อะไรที่เราเป็นลักษณะของเคลื่อนที่จากอีกฟากหนึ่งไปยังอีกฟากข้างหน้าเนี่ยนะคะอีกฟากหนึ่งเนี่ยเราก็จะเรียกว่า menyeberang นะคะในที่นี้ก็คือข้ามเกาะนะคะ menyeberang ke Ternate นะคะไปที่เกาะ Ternate Lokasi pertama lokasi มาจากคำว่า location ก็คือสถานที่นะคะ lokasi ในภาษาอินโดนีเซียจะเขียนว่า LOKASI นะคะแล้วก็ต่อนะคะ lokasi pertama ก็คือ location แรกหรือสถานที่แรก pertama ก็คือแรก
สถานีวิทยุศึกษา
Yang bisa didatangi ที่สามารถคำว่า bisa เราทราบดีแปลว่าสามารถนะคะ bisa bisa yang bisa ก็คือที่สามารถ didatangi didatangi แปลว่าเยี่ยมชมนะคะถูกเยี่ยมชมจริงๆต้องถ้าแปลตามคำจะเป็นแบบนี้แต่ว่าในภาษาไทยจะไม่ได้ใช้คำว่าถูกเยี่ยมชมอย่างนี้นะคะก็คือแปลว่าเยี่ยมชมแล้วกัน didatangi นะคะ adalah นะก็คือเป็นชื่อของสถานที่นะคะคือ Batu Angus ประกอบไปด้วย2คำนะคะคือ Batu B A T U นะคะ Batu แล้วก็คำที่2คือ Angus A N G U S นะคะ Angus Batu Angus นะคะ Yang terletak นะคะซึ่งมีที่ตั้งอยู่ที่ kaki นะ kaki ก็คือขานะคะ gunung gunung ก็คือภูเขาถ้า kaki gunung ก็คือหมายถึงเชิงเขานั่นเองนะคะ kaki gunung Gamalama นะคะ Gamalama สะกดด้วย G A M A L A M A Gamalama นะคะ Kawasan di sini นะคะในพื้นที่นี้นะคะ kawasan คือพื้นที่นี้นะคะพื้นที่ terlihat ดูเหมือนนะคะหรือว่าแลดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ terlihat seperti Bukan di bumi และดู seperti ก็คือเหมือน bukan ก็คือไม่ใช่ di bumi ก็คือในโลกนะคะซึ่ง bumi ตรงนี้แปลว่าโลกที่เป็นรูปธรรมนะคะเป็นดาวเคราะห์นะคะในจักรวาลเนี่ยดาวเคราะห์โลกเราเรียก bumi นะคะสะกดด้วย bumi นะคะก็คืออันนั้นก็คือเป็นที่แรกนะคะก็คือ Batu Angus นะคะทำไมถึงเรียก Batu Angus นะคะคุณคริสมีคำอธิบายนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับนี่เป็นเพราะว่าลาวาที่แข็งตัวที่ลักษณะของมันเหมือนก้อนหินที่ถูกเผาไฟนะครับก็เลยเขาเรียกว่าเป็น batu angus นะครับผม Ini karena banyaknya lava yang membeku yang bentuknya seperti batu yang terbakar นะครับมาดูแต่ละคำกันนะครับคำว่า ini ก็คือนี้นะครับ karena เป็นเพราะว่านะครับ banyaknya lava นะครับ banyaknya lava คำว่า banyak ก็คือมากนะครับหรือว่าเยอะแล้วก็ lava ก็คือลาวานะครับสะกดเหมือนภาษาอังกฤษนะครับ lava นะครับ lava นะครับ yang membeku คำว่า membeku นี้แปลว่าแข็งตัวนะครับ membeku แข็งตัวนะครับสะกดด้วย membeku นะครับ membeku อีกครั้งนะครับ Ini karena banyaknya lava yang membeku นี้เป็นเพราะลาวาที่แข็งตัวที่มีลาวามากมายที่แข็งตัวนะครับ Yang bentuknya นะครับคำว่า bentuk นะครับ bentuk นี้แปลว่าลักษณะนะครับ bentuk bentuknya สะกดด้วย bentuknya นะครับ bentuknya ลักษณะนะครับ seperti นะครับ seperti เหมือนกับ batu yang terbakar นะครับคำว่า batu แปลว่าก้อนหินนะครับสะกดด้วย batu นะครับแล้วก็ yang terbakar terbakar แปลว่าถูกเผา yang terbakar นี่ก็ประมาณว่าถูกเผาไฟนะครับถูกเผาไฟ terbakar สะกดด้วย T E R B A K A R นะครับ terbakar อีกครั้งนะครับ yang bentuknya seperti batu yang terbakar ลักษณะของมันเหมือนก้อนหินที่ถูกเผาไฟนะครับคนอินโดนีเซียก็เลยเรียกว่า batu angus หรือถ้าแปลกันตรงๆก็คือก้อนหินที่ไหม้ไปแล้วใช่ไหมครับคุณสารี
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะนะคะแล้วก็หลายๆกองของหินนั่นน่ะนะคะมีรูปร่างทับกันหลายร้อยปีนะคะหลายพันปีอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ทำให้ลักษณะของมันเนี่ยคล้ายหินย้อยในถ้ำนะคะเรารู้จักกันดีเวลาเราเข้าไปในถ้ำเนี่ยมันจะมีหินย้อยนะคะทับกันเป็นลักษณะรูปร่างไม่คงที่นะคะก็ดูสวยงามทีเดียวนะคะก็ตรงนี้ก็เช่นกันในภาษาอินโดนีเซียนะคะเขาบอกว่า Beberapa di antaranya malah berbentuk seperti stalagmit yang ada di gua นะคะ Beberapa แปลว่าหลายๆนะคะหรือบางนะคะ Beberapa di antaranya di antaranya แปลว่าในบรรดา ทั้งหลายนะคะคือถ้าเราจะยกบางส่วนของส่วนใหญ่นะคะเราก็จะบอกว่า di antaranya malah berbentuk นะคะ malah ก็คือเหมือนกลายเป็นว่าอะไรเงี้ยนะคะ berbentuk berbentuk ก็คือมีรูปร่างนะคะ berbentuk เหมือนเมื่อกี้ที่คุณคริสได้อธิบายคำว่า bentuk ก็คือลักษณะ หรือรูปร่างก็ได้นะคะ berbentuk ก็คือมีรูปร่างหรือมีลักษณะ seperti คำนี้โผล่มาอีกแล้วนะคะก็คือเหมือนเราเปรียบอะไรบางอย่างเปรียบเสมือนหรือดูอะไรบางอย่างแล้วมันคล้ายอะไรที่เรานึกได้เนี่ยเราก็สามารถใช้คำว่า seperti นั่น seperti นี่ก็คือเหมือนนั่นเหมือนนี่นะคะ seperti
สถานีวิทยุศึกษา
Stalagmit ก็คือหินย้อยนะคะซึ่งเอามาจากภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะสะกดด้วย S T A L A G M I T stalagmit นะคะก็คือหินย้อยนั่นเอง yang ada di gua ซึ่งมีอยู่ใน gua gua ก็คือถ้ำนะคะสะกดด้วย G U A นะคะ gua G U A นะคะก็คือถ้ำงั้นลักษณะเหมือนหินย้อยในถ้ำนะคะแล้วก็ทับๆกันหลายร้อยปีก็กลายเป็นดูสวยงามแปลกตาไปแบบหนึ่งเขาถึงว่าดูเหมือนเราอยู่นอกโลกอยู่ดาวเคราะห์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเชิญคุณคริสต่อเลยค่ะ
นะครับไม่ไกลจากบาตูอังุสนะครับประมาณ3กิโลเมตรจากตรงนั้นก็มีอีกสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามนะครับใน bahasa Indonesia นะครับ tidak jauh dari Batu Angus kira-kira 3 kilometer dari sana ada lagi objek wisata alam yang indah นะครับมาดูแต่ละคำกันนะครับ tidak jauh แปลว่าไม่ไกล ไม่ไกลนะครับ dari ก็คือจาก Batu Angus ก็คือสถานที่ Batu Angus นะครับอีกครั้งนะครับ tidak jauh dari Batu Angus ก็แปลว่าไม่ไกลจาก Batu Angus นะครับ kira-kira 3 kilometer คำว่า kira-kira แปลว่าประมาณนะครับ kira-kira สะกดด้วย KIRA และก็ KIRA นะครับ kira-kira 3 kilometer ก็คือ3กิโลเมตรนะครับในภาษาอินโดนีเซียสามารถที่จะย่อตัวกิโลเมตรเป็น km นะครับ3 km หรือ3กิโลเมตรนะครับ dari sana จากตรงนั้นนะครับ ada lagi objek wisata alam คำว่า ada lagi แปลว่ามีอีกนะครับมีอีก objek wisata alam คำว่า wisata alam ก็คือท่องเที่ยวทางธรรมชาติถ้ารวมกับคำว่า objek ก็คือ objek wisata alam แปลว่าสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับ yang indah นะครับ yang indah คำว่า indah ก็เหมือนกับคำว่า cantik นะครับแต่ indah จะใช้สำหรับทัศนียภาพนะครับหรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับก็ indah แปลว่าสวยงามนั่นเองนะครับสะกดด้วย INDAH นะครับ indah นะครับคุณสารี
ค่ะนะคะก็คือเป็น ทะเลสาบแห่งหนึ่งนะคะที่เรียกว่าโตลีเรซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะมี2เกาะหรือว่ามีอยู่2ที่ด้วยกันก็คือทะเลสาบ ตีโลเรใหญ่และก็ทะเลสาบตีโลเรเล็กนะคะฉะนั้นมี2ที่เลยหรือว่า2ทะเลสาบนั่นเองนะคะในภาษาอินโดนีเซียนะคะ namanya Danau Tolire yang sebenarnya ada dua, yaitu Danau Tolire besar dan Danau Tolire kecil นะคะ Namanya ก็คือถ้าจะบอกว่ามันมีชื่อว่าหรือมันเรียกว่าอะไรเงี้ยนะคะเราใช้คำว่า nama แล้วก็เติม nya เข้าไป namanya นะคะ แล้วก็ทะเลสาบในภาษาอินโดนีเซียเรียกว่า Danau Danau นะคะสะกดด้วย D A N A U Danau นะคะแล้วก็ชื่อของทะเลสาบแห่งนี้คือโตลีเรโตลีเรนะคะสะกดด้วย T O L I R E นะคะโตลีเรโตลีเรนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว yang sebenarnya yang sebenarnya คำว่า yang sebenarnya แปลว่าซึ่งจริงๆแล้วนะคะรากศัพท์มาจาก benar เนี่ยซึ่งแปลว่าจริงความจริงนะคะ yang sebenarnya ada dua มีอยู่2ทะเลสาบนะคะแต่เขาใช้คำว่าแค่2นะคะ ada dua ก็คือมีอยู่2 yaitu ได้แก่ yaitu แปลว่าได้แก่ Danau Tolire besar หลายครั้งที่เราใช้คำว่า besar นะคะแปลว่าใหญ่ Danau Tolire besar ก็คือทะเลสาบโตลิเรใหญ่ Dan ก็คือและนะคะ Danau Tolire kecil นะคะ kecil แปลว่าเล็กนะคะ besar เมื่อกี้สะกดด้วย B E S A R แล้วก็ kecil ก็คือสะกดด้วย K E C I L นะคะก็คือมี2ทะเลสาบอันใหญ่และก็อันเล็กค่ะคุณคริสต่อเลยค่ะ
ครับ ระยะห่างระหว่างสองทะเลสาบเพียง 200 เมตรเท่านั้นนะครับ จึงสามารถเข้าถึงได้ด้วยการเดินเท้านะครับ Jarak antara kedua danau ini hanya 200 meter.
สถานีวิทยุศึกษา
Oleh karena itu, bisa ditempuh dengan berjalan kaki นะครับ มาดูแต่ละคำกันนะครับ Jarak antara คำว่า jarak แปลว่าระยะนะครับ antara ก็คือระหว่างนะครับ Kedua danau ini คำว่า kedua danau คำว่า dua ก็คือสองแต่ถ้ามีคำว่า kedua ก็แปลว่าทั้งสองนะครับ ทั้งสอง danau ini danau ก็คือทะเลสาบนี้นะครับ hanya 200 meter คำว่า hanya ก็แปลว่าเพียงนะครับ 200 meter ก็คือ 200 เมตรนะครับ อีกครั้งนะครับ Jarak antara kedua danau ini ระยะห่างระหว่างสองทะเลสาบนี้นะครับ hanya 200 meter เพียง 200 เมตรเท่านั้นนะครับ Oleh karena itu นะครับคำว่า oleh karena itu นะครับใช้สำหรับคำว่าจึงจึงอะไรในที่นี้ก็คือ oleh karena itu bisa ditempuh นะครับคำว่า bisa ก็คือสามารถนะครับ ditempuh แปลว่าเข้าถึง dengan berjalan kaki dengan berjalan kaki แปลว่าด้วยการเดินเท้านะครับอีกครั้งนะครับ oleh karena itu bisa ditempuh นะครับจึงสามารถเข้าถึงได้นะครับสะกดนะครับคำว่า ditempuh นะครับ ditempuh สะกดด้วย D I T E M P U H นะครับ ditempuh แปลว่าเข้าถึงได้นะครับ dengan berjalan kaki ด้วยการเดินเท้านะครับด้วยการเดินเท้า jalan ก็คือเดินและก็ kaki ก็คือเท้า berjalan kaki แปลว่าเดินเท้านั่นเองนะครับคุณสารี
ค่ะทะเลสาบโตลีเรอันนี้เนี่ยนะคะมีความเชื่ออย่างหนึ่งคือความเชื่อว่ามีจระเข้ปีศาจสีขาวจำนวนมากอยู่ในทะเลสาบนี่ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านในท้องถิ่นนะคะในพื้นที่ว่ามีสิ่ง เร้นลับนะคะอยู่ในทะเลสาบแห่งนี้ซึ่งมีลักษณะเป็นจระเข้สีขาวนั่นเองในภาษาอินโดนีเซียนะคะเขาบอกว่า Danau Tolire punya sebuah mitos, yaitu mitos banyaknya siluman buaya putih di danaunya นะคะ Danau Tolire นะคะ punya punya ก็คือเหมือนมีนะคะ ใช้คำว่า ada ได้ไหมก็ในกรณีนี้ใช้ได้นะคะบางกรณีคำว่า punya กับ ada ต้องแยกใช้กันนะคะ punya คือหมายถึงความเป็นเจ้าของ ada นี่จะเป็นแค่แบบมีเฉยๆนะคะมีอยู่ในนั้นนะคะ punya sebuah mitos นะ sebuah ก็คืออย่างหนึ่งสิ่งหนึ่งนะคะ mitos นะคะ mitos สะกดด้วย M I T O S แปลว่าอะไรก็คือความเชื่อนั่นเองนะคะ mitos ก็คือความเชื่อ Yaitu ได้แก่ mitos ความเชื่อ banyaknya นะมีจำนวนมากนะคะ banyaknya จำนวนมาก siluman คำว่า siluman ก็คือเหมือนลักษณะของปีศาจหรือว่าสิ่งที่สามารถแปลงร่างกลายเป็น สัตว์ต่างๆนะคะสิ่งที่แปลงกายหรือแปลงร่างสามารถแปลงร่างจากสัตว์ต่างๆกลายเป็นมนุษย์หรืออะไรเป็นลักษณะเหมือนปีศาจในความเชื่อของ คนท้องถิ่นนะคะ ซึ่งปีศาจอันนี้นะคะหรือว่าสัตว์เร้นลับอันนี้เนี่ยนะคะจะเป็นลักษณะของจระเข้ซึ่งจระเข้ในภาษาอินโดนีเซียก็จะเป็น buaya buaya นะ siluman เมื่อกี้สะกดด้วย S I L U M A N นะคะถ้ามีคำอย่างเนี้ยนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องเร้นลับต่างๆ Buaya นะคะก็คือจระเข้แล้วก็ putih ก็คือสีขาว Buaya putih ก็คือจระเข้สีขาว di danaunya อยู่ในทะเลสาบอันนั้นนะคะอันนี้ก็คือความเชื่อหรือว่ามิตอสนะคะของคนท้องถิ่นนะคะคุณคริสต่อเลยค่ะ
ครับว่ากันว่าชาวบ้านในพื้นที่หลายคนมักเห็นการปรากฏของมันนะครับใน bahasa Indonesia นะครับ Konon banyak masyarakat setempat yang sering melihat penampakannya นะครับคำว่า konon นะครับ konon สะกดด้วย K O N O N นะครับแปลว่าว่ากันว่านะครับ banyak masyarakat setempat นะครับในที่นี้นะครับมีความหมายว่าชาวบ้านในพื้นที่หลายคนนะครับชาวบ้านในพื้นที่หลายคนคำว่า masyarakat แปลว่าชาวบ้านส่วน setempat แปลว่าในพื้นที่นะครับ setempat นี้สะกดด้วย S E T E M P A T นะครับ setempat และก็ banyak ก็แปลว่าหลายคนนะครับแต่ตำแหน่งการวางของคำมีการสลับกันนิดหน่อยนะครับใช่ไหมคุณสารี
ค่ะ
คำว่า banyak หรือว่าหลายคนเราจะวางไว้ตอน
ข้างหน้าใช่ข้างหน้า
ต้น ข้างหน้านะครับ ส่วน masyarakat setempat ก็จะวางไว้ข้างหลังของ banyak อีกทีหนึ่ง
ข้างหน้าคำนาม อืม ค่ะ
นะครับ
สถานีวิทยุศึกษา
แล้วนะครับ yang sering นะครับคำว่า yang sering นี้แปลว่ามักเห็นหรือเห็นบ่อยๆนะครับ
ค่ะ
yang sering สะกดด้วย S E R I N G นะครับ sering แปลว่ามักเห็นหรือว่าบ่อยๆนะครับ
บ่อย
melihat penampakannya คำว่า melihat ก็คือเห็นนะครับ
ๆใช่ค่ะ
yang sering melihat ก็คือมักเห็นหรือว่าเห็นบ่อยๆนั่นเองนะครับ
ใช่ ค่ะ
และก็ penampakannya คำว่า penampakannya แปลว่าปรากฏปรากฏ
การปรากฏ
ส่วนคำว่า nya ก็คือของมัน หรือว่าของจระเข้สีขาวตัวนี้นะครับ ขอสะกดนะครับ penampakan นะครับ สะกดด้วย P E N A M P A K A N penampakan แปลว่าปรากฏ แล้วก็ nya ก็คือมันนะครับผม
นะคะก็คือเป็นเรื่องราวที่เป็นความเชื่อนะคะแล้วก็จริงๆแล้วความเชื่อนี่ก็จะให้คนในท้องที่เนี่ยไม่กล้าที่จะไปทำอะไรทะเลสาบนั้นจึงทำให้ทะเลสาบคงอยู่หรือว่ามีการรักษาอย่างเต็มที่นะคะเพราะว่าไม่มีใครกล้าที่จะไปทำความเสียหายนะคะในทะเลสาบนั้นๆเพราะว่ามีความเชื่อนั้นก็เป็นสิ่งที่เป็นลักษณะเหมือนกุศโลบายนะคะ
อ๋อ
มีผลดีเพราะว่าคนก็จะไม่ไปทำลายหรือไปทำให้มันสกปรกเพราะว่าหรือว่าไปใช่ก็คือหรือว่าไปว่ายน้ำหรือว่าไปตกปลาอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่กล้าเพราะว่ากลัวพวกนี้นะคะอ่ะ
ก็เป็นอนุรักษ์ไปในตัวใช่ไหมครับ เอ๊ะคุณสารี
ค่ะ
ในแบงค์พันของอินโดนีเซียจะมีรูปรูปหนึ่งนี่ใช่สถานที่เดียวกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าโอ้
นั่นแหละนะคะก็ใช่นะคะก็คือต่อมานะคะก็จะเป็น ไปสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งดีกว่านะคะก็คือเป็นการเยี่ยมชมวังนั่นเองนะคะใน Ternate เนี่ยนะคะก็ยังมีเขาเรียกว่าเป็นสุลต่านนะคะหรือว่าเป็นผู้นำในพื้นที่นะคะซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็ให้ความเคารพถึงแม้ว่าจะไม่มีผลในเชิงของการปกครองแบบส่วนกลางหรือว่าการปกครองแบบเป็นประเทศนะคะแต่ว่ามีหัวหน้าหรือว่าเป็นคนที่ผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าเป็นคนที่ได้รับการเคารพโดยชาวบ้านนะคะซึ่งสมัยก่อนในพื้นที่นี้ก็เป็นอาณาจักรมาก่อนฉะนั้นก็มีตำแหน่งที่ยังถูกเรียกว่าเป็นสุลต่านนะคะคล้ายๆในยกจาการ์ตาที่เราเคยได้ยินบ่อยๆนะคะใน Ternate ก็ยังมีสุลต่านอยู่นะคะเรามาพูดถึงสุลต่านกันดีกว่านะคะเขาบอกว่าต่อมาก็ถึงเวลาเยี่ยมชมกาดาตอนถ้าใครเคยฟังรายการเรานะคะในยกจาการ์ตาหรือว่าในที่อื่นในจิรบอนตอนนั้นที่เราได้นำเสนอเนี่ยเขาก็จะเรียกว่ากราตอนแต่อันนี้จะเป็นกาดาตอนนะคะก็คล้ายๆกันนะหมายถึงวังนั่นเองนะไปเยี่ยมชมกาดาตอนวังสุลต่านแห่ง Ternate ในภาษาอินโดนีเซียนะคะ Kemudian saatnya mendatangi Kadaton Kesultanan Ternate นะคะ Kesultanan แปลว่าแห่งสุลต่านนะคะแล้วก็ Ternate นะคะนั่นเองนะคะแล้วก็ต่อยังไงคะคุณคริส
ครับนี่คืออาณาจักรซึ่งก็ยังเป็นหนึ่งในอาณาจักรอิสลามที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศอินโดนีเซียนะครับ Inilah Kesultanan yang juga menjadi salah satu kerajaan Islam tertua di Indonesia นะครับคำว่า inilah ก็แปลว่านี่คือนะครับนี่คือนะครับ Kesultanan Kesultanan ก็คืออาณาจักรนะครับ yang juga menjadi salah satu คำว่า yang juga ก็แปลว่าซึ่งก็นะครับ menjadi ก็คือยังเป็นนะครับ salah satu ก็คือหนึ่งในนะครับหนึ่งใน kerajaan Islam tertua คำว่า kerajaan ก็คืออาณาจักรแล้วก็ kerajaan Islam ก็คืออาณาจักรอิสลามนะครับ tertua แปลว่าเก่าแก่ที่สุดนะครับคำว่าตัวก็คือแก่ส่วนมีคำว่า ter นำหน้า tertua ก็แปลว่าที่สุดนะครับก็คือเก่าแก่ที่สุดสะกดด้วย ter tua นะครับ tertua นะครับ di Indonesia ก็คือในประเทศอินโดนีเซียนะครับคุณสารี
ค่ะนะคะแล้วก็อาณาจักร Ternate เนี่ยจริงๆแล้วเริ่มต้นตั้งแต่ยุคศตวรรษที่13เลยทีเดียวนะคะก็คือตอนนั้นเนี่ยผู้ก่อตั้งชื่อว่าบาอับมาชูรมาลาโมอันนี้ก็เป็นความรู้เรื่องประวัติศาสตร์นะคะในภาษาอินโดนีเซียนะคะ Kesultanan Ternate dimulai pada era Baab Masyur Malamo di abad ke-13 dan berakhir di abad ke-17 ก็คือสิ้นสุดในศตวรรษที่17นะคะเรามาดูคำสำคัญกันดีกว่านะคะ Kesultanan เมื่อกี้อธิบายไปแล้วก็คืออาณาจักรนะคะ Kesultanan Ternate อาณาจักร Ternate dimulai เริ่มต้นนะคะหรือว่าถูกเริ่มต้นนะคะ pada era era ก็คือ era หรือว่ายุคนั่นเองนะคะในยุคของ Baab Masyur Malamo นะคะ Baab Masyur Malamo ในศตวรรษที่ 13 นะคะก็คือ di abad abad แปลว่าศตวรรษนะคะ ke-13 ที่ 13 dan berakhir berakhir ก็คือสิ้นสุด di abad ke-17 นะในศตวรรษที่ 17 ไม่ใช่ว่าอาณาจักรอันนี้สิ้นสุดในศตวรรษที่ 17 นะคะแต่ว่า
สถานีวิทยุศึกษา
ยุคของนะคะบาอับมาชูรมาลาโมอันนี้นะคะเป็นเหมือน dynasty ก็คือราชวงศ์อันเนี้ยนะคะก็สิ้นสุดในศตวรรษที่ 17 นั่นเองค่ะคุณคริสนะสมัยนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับปัจจุบันนี้นะครับนักท่องเที่ยวสามารถดูประวัติในพิพิธภัณฑ์อาณาจักรกาดาตอนซึ่งมีอยู่ด้านในนะครับ Kini wisatawan bisa melihat sejarahnya di Museum Kedaton Kesultanan Ternate yang ada di dalam นะครับมาดูแต่ละคำกันนะครับ Kini แปลว่าปัจจุบันนี้นะครับ KINI นะครับ Wisatawan แปลว่านักท่องเที่ยวนะครับ bisa melihat สามารถที่จะดูนะครับ Sejarahnya Sejarahnya แปลว่าประวัตินะครับประวัติสะกดด้วย SEJARAHNYA นะครับ Sejarahnya แปลว่าประวัตินะครับ di Museum Kedaton Kesultanan Ternate นะครับที่พิพิธภัณฑ์นะครับ Kedaton Kesultanan Ternate ก็คือ Kedaton อาณาจักร Ternate นะครับ yang ada di dalam ซึ่งมีอยู่ด้านในนะครับคุณสารี
ค่ะในด้านในนั้นนะคะในพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็จะมีของสะสมหลายอย่างนะคะก็มีดาบนะคะมีมงกุฎมีชุดเกราะนะคะแล้วก็จานนะคะต่างๆนะคะแล้วก็มีสิ่งของอื่นๆอีกมากมายในภาษาอินโดนีเซียนะคะ Ada banyak koleksi pedang, mahkota, baju perang, piring-piring dan masih banyak lagi นะคะ Ada banyak นะ banyak อันนี้ก็คือถ้ามีโผล่ขึ้นมาก็จะแปลว่ามากมายจำนวนมากมายแต่ว่าในกฎของภาษาอินโดนีเซียนะคะจำนวนจะขึ้นก่อนคำนามนะคะก็ banyak koleksi koleksi ก็คือสิ่งสะสมหรือว่าของสะสมนะคะมีอะไรบ้างก็คือดาบนะคะในภาษาอินโดนีเซียคือ pedang pedang นะคะสะกดด้วย P-E-D-A-N-G นะคะบางครั้งคำว่า pedang อันนี้ก็จะหมายถึงกระบี่ได้เช่นกันนะคะแล้วก็มงกุฎนะคะก็คือ mahkota mahkota สะกดด้วย M-A-H นะคะ K-O-T-A mahkota แล้วก็ชุดเกราะนะคะที่ทหารเขาใส่กันนะคะเขาเรียก baju perang นะคะภาษาอินโดนีเซีย baju perang นะคะสะกดด้วย BAJU แล้วก็เว้นวรรค PERANG นะคะซึ่งถ้าแปลตามตัวมันแปลว่าเสื้อสำหรับการสู้รบนะคะแต่ในที่นี้ก็คือหมายถึงชุดเกราะนั่นเองถ้าในปัจจุบันเนี่ยคำว่าชุดเกราะที่ตำรวจเขาใส่กันอันนั้นก็จะเป็น baju anti peluru anti ก็คือ anti หรือ anti ก็คือป้องกันนะคะแล้วก็ peluru เนี่ยแปลว่า กระสุนนั่นเองนะคะแต่สมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นชุดเกราะแล้วก็ piring piring นะคะ piring piring ก็คือจานชามต่างๆนะคะแล้วก็ masih banyak lagi แล้วก็ยังมีอีกมากมายอันอื่นๆนะคะค่ะก็เป็นสิ่งที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์อันนั้นนะคะใครที่สนใจเรื่องของประวัติศาสตร์นะคะก็สามารถไปดูได้ของที่ไม่มีที่ไหนในโลกนี้แน่นอนนะคะเพราะว่าลักษณะของมงกุฎต่างๆนี่ก็จะเป็นลักษณะเฉพาะนะคะของอาณาจักรของ Ternate และก็มงกุฎอันนี้โดยเฉพาะเรื่องมงกุฎนะคะก็สำคัญเพราะว่ามันจะมีลวดลายหรือว่ารายละเอียดของมงกุฎเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่
ที่เขาถือว่าศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับ
ใช่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ถือว่าเลอค่าไม่สามารถตีค่าได้เลยนะคะก็สามารถไปดูได้นะคะซึ่งสมัยก่อนก็คือมงกุฎนี้ก็คือสวมใส่โดยราชินีหรือว่าชายาของสุลต่านนั่นเองนะคะเอาละค่ะสำหรับรายการ Wisata Nusantara สัปดาห์นี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะเราจะมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆนะคะส่วนจะเป็นสถานที่ใดนั้นนะคะก็ติดตามฟังกันสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้นะคะดิฉันกับคุณคริสก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะด้วยคำว่า Sampai jumpa ดาสวัสดีค่ะ
Sampai jumpa, dah. สวัสดีครับ